สวัสดีค่ะ วันนี้โอ๊ตจะพาไปท่าเทียบเรือนะคะ ทั้งสองท่าเลยที่จะพาเราไปหมู่บ้านไร้แผ่นดินด้วยรถสกายแลบคันนี้ค่ะ มีใครเคยขึ้นแล้ว บรรยากาศนะคะของอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะ ก็จะยังเป็นบ้านไม้เก่าๆค่ะ แต่ความสะอาดยังคงเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครเคยได้ยินนะคะ ถ้าใครเคยได้ยินเคยรู้ข่าวเกี่ยวกับความสะอาดของอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะคะ เป็นอำเภอที่สะอาดที่สุดในประเทศไทยค่ะ อันนี้คือวัดพระศรีหฤทัยขลุงค่ะ ห่างมาแค่หนึ่งกิโลก็จะถึงท่าเทียบเรือท่าแรกนะคะ คือท่าเทียบเรือไปจันทร์ค่ะ จะมีน้องเป็ดน้องห่านมาคอยให้บริการและต้อนรับเราด้วยนะ มีเรืออยู่ตรงนี้ค่ะ เราซื้อตั๋วก่อนนะ แล้วเราก็ขึ้นเรือตรงนี้เป็นท่าเรือท่าที่หนึ่งค่ะ แล้วเราก็เรือก็จะออกไปทางขวาที่หันหน้าไปนี่ค่ะ ทางนี้เลย แล้วก็อันนี้จะเป็นท่าเทียบเรือท่าที่สองนะ แต่เนื่องจากว่ามันเล็กมากโอ๊คก็เลยไม่ถ่ายให้เห็นนะ ยังเป็นวิถีชาวประมงนะคะ ยังมีความอุดมสมบูรณ์ของต้นกงกลางเห็นไหมคะว่าต้นใหญ่มาก ตรงนี้ค่ะที่เป็นจุดเด่นนะ ที่อยากให้เลยมานะ แค่ประมาณ สองร้อย เมตรค่ะ จากท่าเทียบเรือท่าที่สอง จะเป็นวิวที่สวยงามขนาดนี้เลย เห็นวิวแบบไม่มีอะไรมากั้นจริงๆ สวยจริงๆนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าพระอาทิตย์หรือท้องฟ้าเป็นสีส้มคงจะสวยกว่านี้มาก อันนี้นะคะ โอต้องขอโทษจริงๆ ลืมถามชื่อถามแซ่ค่ะ ของน้องสาวลุงสนานนะคะ ถ้าท่านใดมาเที่ยวนะคะ เลขทะเบียนรถ ห้าสามสี่ ค่ะ เรียกได้เลยค่ะ อำเภอขลุงเป็นอำเภอที่สะอาดที่สุดในประเทศไทยนะคะ ตั้งแต่สมัยพ่อโอ๊ตเป็นเด็กจนตอนนี้พ่อโอ๊ตจะ แปดสิบ แล้วนะ ก็ยังคงรักษาความสะอาดไว้แบบนั้น เที่ยวที่เรานะคะ พักที่ Sea and Me แล้วเลยมาเที่ยวที่ขลุงได้นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ